เผยภาพ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบเอ็ด มาแล้วรอบนี้นะครับ หน้าจอไม่โค้ง กล้องโมดูลด้านหลังดูหนาขึ้นกว่าเดิมเยอะเลย คาดว่าเปิดตัวไวกว่าเดิมครับ ตามมาติดๆกันเลย เผยภาพเรนเดอร์ของ Galaxy เอส ยี่สิบเอ็ด Ultra แบบ สามร้อยหกสิบ องศา เผยหน้าจอขอบโค้ง และกล้องหลัง สี่ ตัว ดีไซน์ใหม่หมดจดครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ POPOB Channel IT นะครับ มาอัปเดตข่าวสารแบบนี้ในทุกวันในช่วงเช้า เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีในช่วงข่าวสารดีๆทาง ไอ ที ครับ และก่อนไปรับชมข่าวสารที่เรานำมาอัปเดตกัน ฝากกด Subscribe ติดตาม และกดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ เพื่อจะไม่พลาดข่าวสารที่เราอัปเดตให้ได้รับชมกันในทุกๆวันครับ มาที่ข่าวแรกดีกว่า เรามาพูดถึงภาพเรนเดอร์ของ Galaxy เอส ยี่สิบเอ็ด รอบนี้เนี่ยมีการเผยภาพมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เรียกได้ว่ายังไม่ทันหมดเดือนตุลาดีเลยนะครับ ล่าสุดก็มีภาพของตัวโทรศัพท์มือถือเรือธงของ Samsung อย่าง Galaxy เอส ยี่สิบเอ็ด หลุดออกมาเป็นที่เรียบร้อย โดยรอบนี้จะมาพร้อมกับหน้าจอแบบราบ มีการเจาะรูแบบ Infinity O Display แบบเดิมครับ แล้วก็มีกล้องหลัง สาม ตัว แต่ไม่ได้จะเปิดตัวในเร็วๆนี้นะครับ คาดว่าจะเปิดตัวอยู่ให้เราได้เห็นกันในช่วงต้นปีหน้า ตามที่เคย plan ไว้ โดยจากภาพเรนเดอร์ที่หลุดออกมาจะเห็นว่า Samsung Galaxy เอส ยี่สิบเอ็ด รุ่นธรรมดา จะมีฝาหลังที่หนาถึง เก้า มิลลิเมตรเลยทีเดียว เนื่องจากตัวโมดูลของกล้องที่มีขนาดค่อนข้างใหญ่ ซึ่งมีความเป็นไปได้สูงนะครับว่าตัวท็อปอย่าง เอส ยี่สิบ Ultra จะมีฝาหลังที่นูนออกมายิ่งกว่าเดิมอีกนะครับรอบนี้ เอส ยี่สิบเอ็ด จะมาพร้อมกับหน้าจอแบบแบนราบ แบบเดียวกับ Galaxy Note ยี่สิบ ที่ใช้หน้าจอแบบ Infinity O Display สำหรับการวางกล้องหน้าไว้ที่ด้านบนของหน้าจอนะครับ แบบเดิม ขนาดหน้าจอจะใหญ่ที่ประมาณ หกจุดสอง นิ้ว ในส่วนของฝาหลังจากภาพเรนเดอร์ที่หลุดออกมา จะไม่มีการเปิดเผยให้เราได้ทราบนะครับ ว่าจะเป็นกระจกหรือว่าเป็นแบบไหนกันแน่เป็นแค่สีพื้นๆที่เราเห็นกัน อย่างไรก็ดีรอบนี้เป็นเพียงแค่ภาพดีไซน์หลุดของตัวเครื่องเท่านั้น ในส่วนของสเปคอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของชิปเซ็ต สเปคกล้อง และก็ขนาดของแบตเตอรี่ ต้องรออีกสักพักหนึ่งนะครับ ถึงจะมีข่าวมาเพิ่มเติม เราก็เอาภาพดีไซน์เบื้องต้นมาฝากกันก่อนนะครับ สำหรับตัว Samsung Galaxy เอส ยี่สิบเอ็ด รุ่นธรรมดา มาต่อกันที่ข่าวที่ สอง ครับ ตามมาติดๆเลยในเรื่องของภาพเรนเดอร์ของตัวโทรศัพท์มือถือรุ่นท็อป อย่าง Galaxy เอส ยี่สิบเอ็ด Ultra ครับ โดยรุ่นนี้เนี่ยยังคงใช้หน้าจอแบบ Infinity O Display นะครับ คือการเจาะรูวางกล้องหน้าไว้บนหน้าจอ แต่ขอบด้านข้างเนี่ยจะโค้งเหมือนกับ Samsung S ในรุ่นท็อปที่ผ่านมา แต่ในส่วนของกล้องหลังเนี่ยจะวางโมดูลดีไซน์แปลกใหม่เหมือนกับที่เราเห็นในภาพเรนเดอร์ของ เอส ยี่สิบเอ็ด ก่อนหน้านี้ ภาพเรนเดอร์ของ เอส ยี่สิบเอ็ด Ultra ที่หลุดออกมาในคราวนี้นะครับ มาจากแหล่งข่าวเดิมก็คือ OnLeaks โดยภาพดังกล่าวเป็นภาพเรนเดอร์ตัวเครื่องแบบ สาม มิติที่ทำให้เราเห็นถึงรายละเอียดได้รอบข้าง เริ่มจากหน้าจอที่ยังคงโค้งมีดีไซน์ไม่ต่างจากโทรศัพท์มือถือ เอส ยี่สิบ Series และ Note ยี่สิบ รุ่นก่อนๆ โดยหน้าจอ Infinity O Display เจาะรูวางกล้องไว้ด้านบนของหน้าจอส่วนด้านขวาก็จะมีปุ่มปรับเพิ่มลดเสียงและปุ่ม power ขอบของตัวเครื่องด้านบนมีรูไมโครโฟนแล้วก็ถาดใส่ซิมนะครับพลิกมาที่ด้านหลังก็จะเจอกล้องหลัง สี่ ตัวมีไฟแฟลช แอล อี ดี หนึ่ง ดวง อยู่ที่โมดูลทางด้านซ้ายของตัวเครื่องด้านบนนะครับ ซึ่งคราวนี้โมดูลเนี่ยก็จะเป็นทรงรูปลักษณะ มุมสี่เหลี่ยมโค้งคล้ายกับรุ่นก่อน ซึ่งคราวนี้เนี่ยโมดูลจะไม่ได้เป็นเพียงแค่สี่เหลี่ยมมุมโค้งเหมือนกับรุ่นก่อนแล้ว แต่เป็นโมดูลที่ติดมุมกับขอบตัวเครื่องไปเลยนะครับมีขอบโค้งลงมาบางส่วนแถบเดียวแนบระนาบกับตัวเครื่อง มีความหนาจนยืดออกมาจากตัวเครื่องด้วย ในส่วนนี้ก็จะคล้ายๆกับ Note ยี่สิบ Ultra คือโมดูลกล้องนูนออกจากตัวเครื่อง และมีความหนาค่อนข้างเยอะเหมือนกัน ในเรื่องของพอร์ตการเชื่อมต่อเป็น ยู เอส บี Type C รูหูฟังถูกตัดออกไปตามเดิมนะครับ ข้อมูลอื่นๆเกี่ยวกับ Samsung Galaxy เอส ยี่สิบ Ultra หน้าจอขนาดจะมีประมาณ หกจุดเจ็ด ถึง หกจุดเก้า นิ้วครับ ส่วนข่าวลือที่บอกว่า Samsung จะจับมือเอา Galaxy Note ยี่สิบ มาร่วมเป็น S Series ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็เป็นอันตกไปเป็นที่เรียบร้อยครับ เพราะภาพเรนเดอร์ที่เราเห็นเนี่ยไม่มีตำแหน่งของการวางปากกา S Pen มาให้เราเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าปีหน้า Samsung Galaxy เอส ยี่สิบเอ็ด Series ยังไม่มีปากกามาให้นะครับ นั่นหมายความว่า Galaxy Note ยี่สิบเอ็ด ในปีหน้าก็ยังคงมีการเปิดตัวอยู่เช่นเคยครับ ก็ถือว่าเป็นข่าวที่ดีนะครับ ที่เราจะได้ใช้ Galaxy Note อีกซีรีส์หนึ่งในช่วงปลายปี ได้ใช้มือถือที่มีเทคโนโลยีใหม่ๆ ทั้งต้นปีแล้วก็ปลายปีเลยครับ และทั้งหมดนี้แหละคือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่นำมาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับ กด Subscribe เพื่อตามข่าวสารดีๆรีวิวดีๆแล้วก็นี่เราต่อไป ช่องเรามี Facebook Fanpage แล้วผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กันด้วยนะสกิมยุ่งขอตัวลาไปก่อนกับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย